ครับผมหัดทำเกษตรยามว่างก็สวัสดีเพื่อนๆพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านนะครับผม เอาคลิปนี้นะครับอ่าเป็นสัปดาห์ที่หกแล้วของการเลี้ยงปลาดุกมานะครับเพื่อนๆคลิปนี้เราจะมาทำการนะครับจับปลาดุกขึ้นมาขายรอบแรกนะครับเพื่อนๆนะครับเอาเดี๋ยวเรามาดูอ่านะครับว่าปลาดุกของเราที่อยู่ในบ่อตัวจะโตจะมีเยอะเหลือเยอะเหลือน้อยมากแค่ไหนกับการเลี้ยงปลาดุกหกตัวนะครับ อันนี้ก็ที่เพื่อนๆเห็นก็คือจับขึ้นมาก่อนสองตัวพลางๆเอามาดูเอามาโชว์ก่อน สองสาม ตัวนะครับเพื่อนๆนะครับ นี่นะครับ ก็ตัวก็จะโตประมาณนี้นะครับเพื่อนๆนะครับ ตัวก็จะโตประมาณนี้นะครับ ช่วงสี่สัปดาห์ห้าสัปดาห์ก็จะยังคงอยู่ประมาณสิบตัว สิบตัวต่อหนึ่งกิโลนะครับเพื่อนๆตอนนี้ผ่านมาอีกสัปดาห์สองสัปดาห์แล้วนะครับเพื่อนๆเข้าสัปดาห์ที่หกนะครับ ก็จะน่าจะอยู่ประมาณ แปดถึงเก้าตัวต่อกิโลกรัมนะครับเพื่อนๆ นะครับเอาเดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศภาพภายในบ่อเลยนะครับเพื่อนๆวันนี้คลิปนี้จะเอาบ่อนี้ขึ้นมาก่อนครึ่งหนึ่ง นะครับเอาขึ้นมาก่อนครึ่งหนึ่งครึ่งบ่อนะครับเพื่อนๆคัดเอา อ่าตัวที่โตๆนิดนึงไปทดลองทำการขายก่อนนะครับเพื่อนๆไม่รู้ว่าจะขายออกหรือเปล่า นะครับเพราะว่าช่วงนี้มันยังไงล่ะก็เข้าช่วงหน้าฝนหน้าฤดูปลาแล้วนะครับเพื่อนๆอาจจะขายยากสักนิดนึง นะครับ นี่นะครับ กายภาพภายในบ่อก็เป็นอย่างที่เพื่อนๆเห็นนะครับมีทั้งหอยเชอรี่นะครับ อ่าผักบุ้งผักกระเฉดจอกแหนนะครับเพื่อนๆแล้วก็ปลาดุกนะครับเพื่อนๆช่วงนี้ก็ยังคงสูบน้ำกันอยู่นะครับก็เลยต้องขออนุญาตทำการปิดเสียงไว้ นะครับ นี่นะครับเราก็จะตักเอาแบบนี้นะครับคัดตัวได้นะครับเพื่อนๆลองคัดตัวขึ้นมาดูนะครับ นี่นะครับ ก็จะอยู่ประมาณนี้ถ่ายให้เห็นเลยนะครับเพื่อนๆ อ่าส่วนน้องเชอรี่ก็ยังคงอยู่ในบ่อเหมือนเดิมนะครับยังไม่ได้จับออกไปไหนนะครับปล่อยให้ขยายพันธุ์อยู่นี่แหละนะครับน้องเชอรี่ของเรา นะครับ ก็บรรยากาศก็เป็นอย่างที่เพื่อนๆเห็นครับลอยละล่องอยู่อย่างนี้แหละนะครับ อ่า ก็ถือว่านะครับเป็นการล้างบ่อไปด้วยนะครับเพื่อนๆเป็นการล้างบ่อถ่ายน้ำไปด้วยเพื่อป้องกันนะครับเวลาเราสูบรอบหน้านะครับไม่ให้ปลาเรามีกลิ่นเยอะนะครับ ถ้าเราไม่ล้างปลาไม่ล้างบ่อนะครับปลาจะมีกลิ่นคาวนะครับ อ่า เพราะว่า หนึ่งละนะครับปลาที่มีกลิ่นคาวนะครับอาจจะมาจากในส่วนของหนึ่งอาหารที่ตกค้างภายในบ่อนะครับ การสะสมตะกอนของ อาหารปลาที่อยู่ในดินนะครับเพื่อนๆ อ่า แล้วก็อีกส่วนหนึ่งนะครับ อย่าลืมไปนะครับว่าในช่วงที่ผมทำบ่อผมเอาขี้วัวขี้ควายทิ้งลงไปภายในบ่อนะครับเพื่อนๆอ่าประมาณสองถังถังสียี่สิบลิตรนั่นแหละนะครับ ประมาณสองถังนะครับก็ถือว่าเยอะนะครับเพื่อนๆก็ถือว่าเยอะจริงๆแล้วเอาแค่ อ่าครึ่งถังหรือว่าหนึ่งถังหนึ่งถังเบอร์แปดเบอร์สิบหกเราก็ได้นะครับเพื่อนๆเพราะว่าบ่อสามคูณสี่เมตรเองนะครับบ่อไม่ได้ใหญ่นะครับเพื่อนๆนะครับซึ่งในรอบที่แล้วที่เอาปลาออกไปขายสองกิโลปลาค่อนข้างจะมีกลิ่นคาวของ อ่าขี้วัวขี้ควายนะครับจะเป็นกลิ่นโคลนแบบนั้นเลยนะครับเพื่อนๆนะครับรอบนี้ นะครับเป็นการถ่ายน้ำอีกหนึ่งรอบนะครับ อ่าเพราะว่ารอบก่อนรอบก่อนนะครับเอาปลาไปขายแล้วสองกิโลเอามาเทสดูนั่นแหละนะครับมาลองทดลองขายทดลองกินดูนะครับประมาณ สองถึงสาม กิโล นะครับเพื่อนๆปลามีกลิ่นก็ทำการถ่ายน้ำไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับเพื่อนๆนะครับ ทีนี้รอบนี้นะครับก็เป็นการถ่ายน้ำแล้วก็คัดปลาออกไปขายอีกส่วนหนึ่งก่อนนะครับถ้าขายหมด นะครับถ้าขายหมดเราจะมาสูบอีกรอบหนึ่งนะครับ รอบนี้ก็นะครับ เป็นการถือถือเสียว่าเป็นการล้างบ่อนะครับเพื่อนๆเป็นการล้างบ่อนะครับ แต่ว่ารอบนี้เราจะเอาจากบ่อนี้ไปก่อนครึ่งหนึ่ง นะครับเพราะว่าบ่อนี้ปลาจะเยอะกว่านะครับเพื่อนๆนะครับนี่ขนาดตัวปลาก็อย่างที่เพื่อนๆเห็นนะครับตัวก็ประมาณนี้ นะครับหาวครับพี่น้องนะครับถือน้ำไม่ได้น้ำไม่หาวเป็นตะไน นะครับ นี่แหละนะครับ ปลาเล่นน้ำเขาเรียกว่าปลาเล่นน้ำนะครับ ปลานะครับจะไม่ลอยตามน้ำนะครับปลาจะ ว่ายทวนน้ำอย่างเดียวนะครับเพื่อนๆว่าง่ายๆครับพี่น้องปลาทวนน้ำขึ้นไปไข่นะครับนี่ครับเป็นภาษาบ้านเฮานะครับ ปลาจะไม่ลอยไปตามน้ำเด้อนะครับเวลาเขาดักปลาเขาจะดักปลาที่จะ ทวนเอ่อลอยทวนน้ำขึ้นมานะครับเพื่อนๆนะครับนี่เราสังเกตได้จากนี่แหละเวลาเราเปิดน้ำลงบ่อนะครับปลาก็จะมาเล่นน้ำใหม่ๆแบบนี้ นะครับ แต่ นะครับเพื่อนๆผมฝากไว้ด้วยนะครับการเปิดน้ำใหม่ลงบ่อนะครับเพื่อนๆต้องสังเกตอาการของปลาด้วยนะครับบางทีปลาอาจจะมีอาการช็อกน้ำด้วยนะครับเพื่อนๆเพราะว่าน้ำที่อยู่ในบ่อนะครับกับน้ำที่เราเปิดลงไปใหม่นะครับ อาจจะมีผลต่อปลานะครับอาจจะทำให้ปลาช็อกน้ำได้นะครับแต่ปลาของผมมีการถ่ายน้ำมาแล้วมีการใช้น้ำ บาดาลในการเลี้ยงมาโดยตลอดนะครับเพื่อนๆ อันนี้ไม่มีอาการช็อกน้ำใดๆทั้งสิ้นนะครับ อันนี้ที่เพื่อนๆเห็นก็คือจับมาประมาณนี้นะครับเพื่อนๆ ประมาณ ห้าถึงสิบ กิโลนะครับเอาไปขายเอาไปเทสดูก่อน นะครับนี้ปลาอยู่ในกระมังนี่แหละนะครับเพื่อนๆนะครับเพราะว่าเราไปสูบตอนเย็นพรุ่งนี้เช้าเราถึงจะเอาไปทำการขายนะครับเพื่อนๆนะครับ เอามาไม่เยอะเอามาไม่เยอะนะครับเพื่อนๆนะครับ นี่ก็คือปลาที่เราสูบออกมานั่นเองจับมานั่นเองนะครับสองกระมัง นะครับในรอบนี้นะครับเพื่อนๆเอาออกมาก่อนครึ่งหนึ่งพี่น้องนะครับครึ่งหนึ่ง ครึ่งหนึ่งของบ่อนั่นแหละนะครับ นี่ก็ไปทำการเทสกันก่อนนะครับว่าจะขายได้กี่กิโลนะครับ นี่นะครับขนาดตัวปลาสีปลาก็เป็นแบบนี้นะครับเพื่อนๆฝากไว้อย่างหนึ่งนะครับ น้ำสีไหนปลาก็จะเป็นสีนั้นเด้อนะครับ น้ำดำปลาก็จะตัวดำนะครับน้ำสีเหลืองปลาก็จะสีเหลืองนะครับอันนี้ส่วนหนึ่งนะครับ ที่ขายไม่หมดนะครับเพื่อนๆก็เอามาปล่อยลงบ่อนี่แหละนะครับบ่ออ่า บ่อพ่อพันธุ์แม่พันธุ์หอยปังของเรานี่แหละนะครับ นี่เอามาพักไว้นี้ก่อน นะครับเอามาเอามาพักไว้ตรงนี้ก่อนนะครับเพื่อนะครับหนึ่งละ นะครับเป็นการล้างปลาเป็นการปรับกลิ่นของปลาด้วยนะครับไม่ให้ปลามีกลิ่นนะครับแถมหอยเชอรี่มาความหลายตัวพี่น้องนะครับ อ่ะ นะครับเพราะว่าบ่อนี้เป็นบ่อว่างเปล่านะครับในช่วงเวลานี้ก็มีปูอยู่ สี่ห้า ตัวนะครับเพื่อนๆนะครับ อ่าเป็นบ่อว่างเปล่านะครับเพราะว่า อ่าหอยปังพ่อพันธุ์แม่พันธุ์เราได้จับออกไปไว้กับปลาหมอแล้วนะครับเพื่อนๆนะครับ นี่นะครับจับมาเราก็จะเอามาลงรวมไว้ในบ่อนี้กันก่อนนะครับสักหนึ่งคืนนะครับพรุ่งนี้ขายต่อนะครับ เพราะว่ามีเวลาไปขายน้อยเหลือเกินมันมืดมันค่ำแล้วนะครับเพื่อนๆนี่นะครับ เห็นไหมตัวปลาของเรานะครับก็จะประมาณนี้สีปลาก็จะประมาณนี้สีเดียวกันกับสีน้ำนั่นแหละนะครับเพื่อนๆน้ำสีไหนปลาก็จะเป็นสีนั้นนะครับเพื่อนๆนะครับอันนี้เราก็ต้องพิจารณาเอานะครับ นี่นะครับเทลงไปก่อนพักพักไว้หนึ่งคืนก่อนครับเพื่อนๆนะครับ เราจะพักไว้หนึ่งคืนก่อน พรุ่งนี้ก็อ่ามาสูบแต่เช้าแล้วก็เอาไปทำการขายนะครับเพื่อนๆนะครับ อ่า เอาพักไว้นี้ก่อนเพราะว่าเอาไว้ตรงนี้ก่อนเพราะว่าบ่อนี้พร้อมที่สุดแล้วนะครับเพื่อนๆพร้อมที่จะ อ่า สำรองปลาไว้ก่อนนะครับ บ่อที่สร้างใหม่ยังไม่พร้อมนะครับยังไม่ได้เปิดน้ำลงไปเลยนะครับเพื่อนๆนะครับ บ่อตรงนี้นะครับ ถ้าเอาปลาออกเดี๋ยวจะมีโปรแกรมทำอะไรต่อไปเพื่อนๆก็ติดตามกันไว้นะครับเอานะครับคลิปนี้ นะครับก็ อ่ะเอามาอัปเดตให้เพื่อนๆพี่น้องอ่าได้ดูนะครับว่าปลาหกสัปดาห์นะครับพร้อมที่จะทำการไปขายแล้วนะครับ เอาคลิปนี้ก็จบไว้เพียงเท่านี้ก็สวัสดีเพื่อนๆ เอฟ ซี นะครับผมฝาก YouTube อีกหนึ่งช่องนะครับซ่อมมอไซค์สไตล์ช่างบ้านนอกก็เป็น YouTube ช่องที่สองของผมเองนะครับเพื่อนๆเอาพบกันใหม่คลิปหน้านะครับคลิปต่อไปจะเป็นอะไรก็ กดติดตามไว้ก็แล้วกันนะครับเพื่อนๆคลิปนี้จบไว้เพียงเท่านี้ครับ